และก็มื้อนี้ก็เห็นว่ามีกรณีพิเศษอีกก็คือมีคุณแม่ชีฮ่งแก้วพิลา เพิ่นมีเจตนา ทำบุญอุทิศให้แก่คุณยายนาคผู้มุนนา ดังที่ได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ เดือนก่อนๆว่าผู้ใดจะถือโอกาส ทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้อง ก็หาโอกาสในช่วงปฏิบัติธรรมนี่ล่ะ บ่ควรจะเอาวันศีลเพราะว่าวันศีลวันพระนี่ เป็นวันที่ คนส่วนหลายจะมาร่วมกัน อาหารการกินก็หลายผู้คนก็หลาย แล้วก็ ถ้าหากเฮาไปเฮ็ดส่วนโตเฮาก็ บางเทื่อก็อาจจะ มี ความ บ่สบายใจนะบ่สบายใจแก่บุคคลอื่นๆเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเปิดโอกาสในช่วงปฏิบัติธรรมประจำเดือนนี่ล่ะ ผู้ใดจะถวายสังฆทานอุทิศให้แก่ญาติพี่น้อง ในวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเพราะว่าวันศุกร์นั้นเฮาเริ่มในช่วงบ่ายสี่โมง ก็เลยถือโอกาสว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ จะถือโอกาสทำบุญอุทิศ ให้แก่ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกหลานก็สามารถเฮ็ดได้ทำได้ ดังเช่นมื้อนี้ คุณแม่ชีฮ่งแก้วพิลามันก็ ถือว่าเป็น เป็นบุคคลต้นแบบก็ว่าได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ จัดปฏิบัติธรรมมาก็ยังบ่ทันมี ก็ถือว่ารายนี้เป็นรายแรก ก็เลยว่าเป็นบุคคลต้นแบบแบบนะที่ได้ เฮ็ดเป็นแบบอย่างไว้ต่อไปก็อาจจะมี ผู้เห็นแนวทางอาจจะได้เฮ็ดได้ทำอันนี้ก็คิดคือกันเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็คิด คิดคือกันอาจจะเป็นเดือนต่อไป อาจจะเฮ็ดให้ โยมพ่ออาจจะเฮ็ดให้โยมพี่ชายเนาะ ได้เห็นแนวทางก็คิดไว้ ที่จริงก็ส่วนไว้แล้วก็ก็คิดสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าเบิ่งว่า มีผู้คิดได้นำบ่น้อนี่เมื่อมีผู้คิดได้แล้วก็ ก็จะมีแบบอย่างต่อไปเนาะ แม่นบ่ตรงกับเดือนก็ตามบ่ตรงกับ มื้อก็ตามนะ ในทางพุทธศาสนาเฮานี่ มีบทหนึ่งเพิ่นกล่าวไว้ว่าบุคคล ผู้มีปัญญา บุคคลผู้มีปัญญาพึงหาอุบายบางอย่าง แล้วบำเพ็ญบุญนะ อันนี้ได้มาจาก บทที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสอนุโมทนา ในสมัยที่ หลาน น่าจะเป็นหลานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่บ่ จำชื่อบ่ถ้าจำชื่อบ่ผิดนะ เล่นตุ๊กตาแป้ง ฮักแพงตุ๊กตาแป้งคือจังลูกเจ้าของ เล่นให้ป้อนข้าวป้อนน้ำหยังต่างๆก็ คิดว่าตุ๊กตาเนี่ยเป็นลูกเจ้าของ เล่นไปเล่นมาตุ๊กตาตกมือ ตกลงไปก็เลยแตก แตกก็ฮ้องไห้ ฮ้องไห้นำลูกว่าลูกเจ้าของตายแล้วลูกตายแล้ว พ่อใหญ่ก็เลยมาปลอบว่าบ่เป็นหยังดอกมันตายแล้วก็ทำบุญอุทิศให้มัน จักคิดจังใดยังเว้าจังซั่นขึ้นมาแม่นบ่ จักคิดจังใดจังว่าเออบ่เป็นหยังทำบุญอุทิศให้มันก็ได้ ก็เลยได้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้า นิมนต์พระพุทธเจ้า มนต์ไปหยังล่ะนิมนต์มนต์ไป ทำบุญอุทิศให้ ลูกของหลาน ลูกของหลานมันตาย ตุ๊กตาแป้ง นิมนต์ไปพระพุทธเจ้าก็ไป ไปแล้ว ก็พากันทำบุญแหละอุทิศแบบนี้ล่ะกล่าวคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป พอแต่ผู้เป็นหลานได้ยินว่าอุทิศให้แก่ ตุ๊กตาแป้งที่ตายไปก็ดีใจ จิตใจก็ซื่นขึ้นมาว่าลูกเจ้าของจะได้รับส่วนบุญก็ฟื้นขึ้นมา ดีอกดีใจขึ้นมา อย่างนี้เป็น เป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าบุคคลผู้มีปัญญาก็คือผู้เป็นพ่อใหญ่นี่มีปัญญาพึงหาอุบายบางอย่างแล้วบำเพ็ญบุญ อุบายก็คือว่านี่เฮ็ดบุญอุทิศให้แก่ลูกของเจ้าเด้อ ลูกหลานก็ เศร้าห้องเศร้าไห้ขึ้นมาก็เป็นอุบายให้ได้เฮ็ดบุญ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง